สวัสดีทุกๆคนเลยนะจ๊ะ ก็วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาชมพืชอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่เราปลูกที่สวนของเราแล้วนำไปขายที่ตลาดขายดีมากๆเลยนะคะ อันนี้คือบวบหอมนั่นเองนะคะ หรือว่าบวบหวานนะคะ ที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้เป็นลูกที่แม่ทิ้งไว้ทำเชื้อนะคะ เอาไว้ปลูกใน ฤดูต่อๆไปนะคะ
แล้วที่สวนก็ปลูกไว้เยอะพอสมควรเลยนะคะ รสชาติของบวบหอมนะคะ ค่อนข้างมีรสชาติหวาน สามารถนำไปผัดหรือว่าสามารถนำไป ลวกกับน้ำพริกได้เลยนะคะ อร่อยทุกอย่าง อันนี้ก็เป็นลูกที่ยังโตไม่เต็มที่นะคะ ยังจะโตกว่านี้ ความจริงก็ยาวประมาณหนึ่งข้อศอกของเราเลยนะคะ ตรงนี้นะคะเราก็จะมีการเก็บเชื้อตลอดนะคะ ไม่ต้องได้ซื้อหรือว่าสั่งที่ตลาดมาแล้วนะคะ
ส่วนลูกที่เราจะเอาไว้ทำเชื้อนะคะ เราก็จะทิ้งให้เขาแก่แบบลูกใหญ่ๆยาวๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วข้างในมันจะมีเมล็ดอยู่นะคะ นี่นะคะ เปรียบกับลูกที่ อยู่ตรงนี้คือใหญ่มาก
แต่ระหว่างที่ก่อนที่ลูกเขาจะใหญ่นะคะ เราจะเลือกดอกที่เป็นตัวผู้แบบนี้นะคะ แล้วนำเกสรของดอกตัวผู้นะคะ ไปผสมพันธุ์กับเกสรตัวเมียนะคะ ที่มีลูกติดแบบนี้นะคะ เพื่อเพิ่มความมั่นใจว่าลูกนี้เขาจะอยู่รอดแน่นอน โตแน่นอนนะคะ แบบนี้นะคะ แม่ก็จะทำแบบนี้เป็นประจำรับรองได้เลยว่าลูกที่เขาผสมไปแล้วนะคะ
รับ
เขาจะใหญ่แล้วก็ ออกแบบนี้ให้เราเรื่อยๆนะคะ ทั้งเก็บขายแล้วก็เก็บไว้รับประทานได้เลยค่ะ